เรามางานวันเกิดติดทะเลสาบ ได้สิ่งนี้ติดไม้ติดมือกลับมาด้วย <laughs> ไปที่ไหนก็ไม่วายที่จะหาเห็ด
ทุกคนเราสวัสดีจากฟินแลนด์จ้า คลิปนี้เรามางานวันเกิดของเพื่อนป๊าป๊าเขาจัดอยู่ที่รีสอร์ทกลางป่าแล้วก็ติดกับทะเลสาบด้วยค่ะทุกคน สถานที่จัดงานคือสวยมาก แล้วที่เนี่ยเขามีสถานที่สำหรับจัดงานแต่งงานด้วยนะ ไว้เดี๋ยวจะพาเดินดูค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทที่จะจัดงานวันเกิด พวกเรามาถึงก็ตอนเย็นๆแล้วนะ คือมาล่วงหน้า1วันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาออกมาดูระเบียงด้านหลังของรีสอร์ทนะคะ ก็จะมีที่นั่งชิลข้างหลังแล้วก็มีอ่างแช่ตัวด้วยนะ ด้านหลังตรงนู้นก็จะเป็นทะเลสาบนะคะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บรรยากาศก็สวยโรแมนติกมากๆเลย แล้วกลุ่มเพื่อนที่มาล่วงหน้า1วันเนี่ย ก็คือจะค้างคืนที่นี่นะคะ ก็จะมีห้องพักอยู่ 8 ห้อง เหตุผลที่มาล่วงหน้าก็คือว่าพวกเราก็จะมาช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือคือแบบสนุกมาก เราช่วยกันเป่าโป่งเป่าด้วยปากนะคะ ไม่มีเครื่องปั๊ม แล้วก็มาติดตั้งไฟเนี่ยค่ะ ทำการตกแต่งสถานที่อะค่ะ ทุกคนเตรียมงานว่างั้นเถอะ แล้วกว่าจะได้โป่งพวงนี้นะทุกคนรู้ไหมว่าสาวใกล้ๆวัยทองอย่างพวกเราเนี่ยลมจับกันเป็นแถวเลยค่ะ <laughs> แล้วด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกอย่างก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ เราอะจอยกับงานวันนี้มากๆเลยทุกคน เพราะว่ามีห้องพักในที่จัดงานเลยค่ะ สะดวกมาก แล้วตอนนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆสถานที่จัดงานค่ะ อาคารนี้เป็นอาคารสำหรับจัดงานแต่งงานนะคะ ส่วนใหญ่ที่ฟินแลนด์เนี่ยจะจัดงานแต่งงานกันในหน้าร้อนนะคะ อันนี้ก็คือถูกจองเต็มล่วงหน้าถึงปีหน้าแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นวิวด้านหลังให้ดูวิวด้านหลังที่เขาจะมีนักบวชใช่ไหมคะ ถ้าเป็นศาสนาคริสต์เขาจะทำพิธีกันตรงนี้ค่ะ คือวิวด้านหลังคือแบบสวยจึ้งมาก เดี๋ยวเราเดินลงไปดูทะเลสาบกันจ้ะ
Okay, let's go.
แล้วนี่ก็จะเป็นด้านหน้าของอาคารสำหรับจัดงานแต่งงานที่เราพาดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โอเค จากจุดนี้เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจป่ากันต่อจ้ะทุกคน จะบอกว่าเห็ดผึ้งหวานเยอะมากทุกคน นี่แค่เดินแบบว่าเดินอยู่บนถนนนะ มองไปข้างทางเนี่ยค่ะ เจอเห็ดผึ้งหวานแบบดอกโตๆแบบนี้เลย ได้ติดไม้ติดมือมาแบบเนี่ยเล็กน้อย ไม่ได้เอาถุงมานะ ถือแค่พอจะเราจะถือได้ไง เล็งไว้แล้วค่ะว่างานเลิกเสร็จเราแน่ๆ เดี๋ยวมาเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้จะต้องไปเตรียมตัวที่จะไปงานก่อน เพราะว่างานเริ่มประมาณบ่าย 2เนาะ
เช้าวันนี้ก็เดินสำรวจพื้นที่รอบๆทุกคนคือสวยมาก แล้วเราก็ได้สิ่งนี้ติดไม้ติดมือกลับมาด้วย <laughs> ไปที่ไหนก็ไม่วายที่จะหาเห็ด เดี๋ยวประมาณสักบ่าย 2งานก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน
แล้วทุกคนดูนี่ ดอกนี้นางขึ้นแบบท้าทายสายป่าอย่างเรามาก ขึ้นหน้าอาคารที่จัดงานเลย แล้วดอกใหญ่มาก
ว้าว
No niin, hei.
กินอยู่
พอบ่าย 2ก็งานเริ่มค่ะ แขกเหรื่อก็เริ่มจะทยอยมากันละ ก็กินดื่มสังสรรค์เฮฮา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนตั้งแต่วัยเยาว์ของเจ้าของวันเกิดเนาะ พอตกดึกนะก็จะมีการร้องรำทำเพลงเนี่ยค่ะ สนุกสนานกันมาก แต่สำหรับเรานะ ใจหนึ่งก็คิดถึงเมื่อไหร่จะพรุ่งนี้สักที <laughs> อยากเข้าป่าเก็บเห็ดนะทุกคน คือเล็งไว้เยอะมากไง และแล้วพอวันรุ่งขึ้น ไม่รอช้าหรอกค่ะ สายป่าอย่างเรา ได้ถุงก็เข้าป่าเก็บเห็ดเลยค่ะ โอ้โห จะบอกว่าคือเห็ดผึ้งหวานแบบมีแต่ดอกใหญ่ๆ โตๆ ทั้งนั้นเลยทุกคน แต่ 90% ก็คือเนี่ยเน่าหมดแล้วค่ะ หย่อมนี้นะประมาณแบบเกือบๆ 8 ดอกอะ คือไซส์ยักษ์แบบเนี้ยทุกคน แต่เน่าหมดเลย แล้วนี่มาเจอแบบแข็งๆ มาดูว่านางจะรอดจากหอยทากไหม
โอ้ย
นั่นไง กำลังกินเลย แล้วนี่ก็ใหญ่ยักษ์มาก แต่บายบาย แก่แล้วค่ะ ส่วนดงนี้กี่ดอกเข้าไปแล้วเนี่ย รุ่นเดียวกันเลยค่ะ บายบาย แก่หมดแล้วเหมือนกัน <laughs> แล้วผึ้งหวานของจริงของแท้จะต้องแบบนี้เลยทุกคน เข้มๆ แล้วก็แน่นๆ แบบนี้เลยค่ะ สีแบบนี้แล้วหนุ่มประมาณนี้คือหล่อมาก แล้วบรรยากาศตอนนี้เหมือนฝนจะตกค่ะทุกคน มืดแล้วก็แบบลมเย็นมาแล้ว และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้ได้มาตั้ง 2 ถุงนะ เดี๋ยวนี่มางานวันเกิดนะ แต่งานวันเกิดจัดกลางป่านี่เนาะ สายป่าอย่างเราพลาดได้ไงใช่ไหมคะ นี่กลับมาถึงบ้านเอามาใส่กะละมัง เต็มๆ ล้นๆ แบบนี้เลย งานนี้คือแฮปปี้มากจริงๆ เลยค่ะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะแบบว่าเอนจอยกับเราไปด้วยนะคะ ยังไงมาถึงช่วงท้ายแล้วขอบคุณทุกการรับชมจริงๆ จากใจ และขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย